คลิปนี้ครับผมพาไปลุยกันที่สนามปาร์คเดอปรินเซสครับของสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในฝรั่งเศสครับสโมสรปารีส แซงต์-แชร์กแม็งนั่นเองครับผมสโมสรครับเพิ่งก่อตั้งได้ประมาณ 50 กว่าปีนั่นเองครับเมื่อเทียบกับสโมสรใหญ่ๆหลักร้อยปีขึ้นของฝั่งอังกฤษเนี่ยเรียกว่าสโมสรเนี่ยเพิ่งก่อตั้งเองนะครับ 50 กว่าปีเนี่ยสนามของสโมสรปารีส แซงต์-แชร์กแม็งแห่งนี้นะครับจุคนได้ประมาณ 48,000 คนครับจุดเปลี่ยนที่ยิ่งใหญ่ของสโมสรเนี่ยคือการเข้ามาซื้อของกลุ่มทุนกาตาร์ครับทำให้สตาร์ดังๆเนี่ยเริ่มตบเท้าเข้ามาค้าแข้งมากมายครับผมเริ่มจากเดวิดแบ็คแฮมครับซลาตันอิบราฮิโมวิชดาวิดหลุยส์เตียโกซินวาคาวานี่ในยุคแรกครับผมเป็นรากฐานของทีมนะครับมาถึงปัจจุบันนี้เลยครับตอนที่ผมไปเยือนสนามเนี่ยเรียกว่ามี3นักเตะที่ยิ่งใหญ่ของยุคนะครับพร้อมกัน3คนเลยนั่นคือเอ็มบัปเป้เนย์ม่าร์แล้วก็เรียลเมสซี่ครับซึ่งวันที่ผมตัดคลิปเนี่ยเมสซี่ได้ย้ายออกไปแล้วนะ ไปดูกันครับว่าบันทึกความทรงจำของผมที่ได้ไปเยือนสโมสรของปารีส แซงต์-แชร์กแม็งแห่งนี้เนี่ยมันเป็นยังไงแล้วก็ความยิ่งใหญ่ของสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในฝรั่งเศสเป็นยังไงไปดูกันครับ
สวัสดีจากกรุงปารีสครับ สนามปาร์คเดแฟรงครับผมซึ่งเป็นภาษาอังกฤษเอ้ยภาษาฝรั่งเศสนะภาษาอังกฤษนี่คือปาร์คเดปรินซ์นะครับแปลความหมายได้กันคือสนามของเจ้าชายนะครับผม สัญลักษณ์ของเมืองปารีสตัวแทนทีมฟุตบอลนะฮะเดี๋ยวไปดูกัน ผมเดินไกลมากครับผมจากสถานีรถไฟครับนี่คือหน้าตาด้านหน้านะทางเข้า stadium tour ของสโมสรปารีส แซงต์-แชร์กแม็งฮะ เอ็มบัปเป้ เมสซี่ เนย์ม่าร์ฮะวาราติ มาคินยอส ลามอสครบเลย นะครับครบเลย บริเวณด้านหน้าของ stadium ครับของสนาม Psg ครับผม สุดยอดนี่คือผู้เล่นซุปเปอร์สตาร์ทั้งนั้นเลยฮะซุปเปอร์สตาร์เอ็มบัปเป้เมสซี่วาราติ เนย์มาร์มาคินยอส ลามอส ดอนนารุม่าทุกตำแหน่งโคตรแน่นตอนนี้ฮะโคตรแน่นเฝ้ารอสมัยแรกของแชมเปี้ยนลีกนะพวกเรานะครับผมวันนี้ไหนๆก็มาปารีสแล้วครับก็เลยมาทัวร์ที่นี่ครับผมสนาม Psg สเตเดียมครับ นี่คือประชาชนครับที่มานะ นี่คือโอ้โหลมแรงมากครับนี่คือสโมสรนะฮะสโมสรที่เป็นตัวแทนของชาวปารีสครับ เดี๋ยวเรามาดูนี่โลโก้ของสโมสร นี่ครับโลโก้ของสโมสรเป็นหอไอเฟลนะปารีส นี่คือ สัญลักษณ์ราชวงศ์บูบองนะแล้วก็แซงแชงใหม่นะครับผมเดี๋ยวไปดูข้างในกัน station แรกครับเป็น station ถ่ายรูปกับพื้นหลังเขียว ช่วยของสโมสรในสมัยก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนฮะ ลักษณะการทัวร์ครับเป็นการทัวร์แบบบนลงล่างฮะเดี๋ยวเราไปดูสนามก่อนเลย นะภายในสนามแล้วก็ลงไปข้างล่างชั้นนักเตะอะไรอยู่ข้างล่างฮะ 47,000 กว่าที่นั่งฮะนี่คือสนามของสโมสรปารีส แซงต์-แชร์กแม็งฮะ คือการตัดลายให้ไปรูปไอเฟลนี่สวยมากนะสวยมากๆฮะ ก็กำลังทำความสะอาดสนามหญ้าอยู่ฮะพนักงาน บรรยากาศ สุดยอด นะครับคนที่บ้าบอลอย่างเราเนี่ยแม่ง ขอหายใจลึกๆแล้วแบบซึมซับก่อน ที่นั่งสโมสรนี่ฮะ ปารีส แซงต์-แชร์กแม็ง
ต้องบอกว่าทุกที่ที่ผมไปนะผมจะซึมซับบรรยากาศส่วนตัวก่อนนะครับเป็นเวลาครึ่งชั่วโมงชั่วโมงนึงก็แล้วแต่สถานที่นะครับเพื่อที่จะเก็บความรู้สึกทุกๆอย่าง แล้วก็มีสมาธิกับมันนะทั้งเทคโนโลยีต่างๆผู้คนที่เข้ามา บรรยากาศต่างๆนะครับความรู้สึกทั้งหมดเนี่ยก็จะ ถ่ายทอดออกมาเป็นบรรยากาศภายในคลิปนะครับผมก็เรียกว่าซึมซับอยู่นานเลยครับทุกๆที่ที่ผมไปนะก่อนที่จะทำคลิป
ตอนนี้ผมนั่งกินบรรยากาศอยู่ที่ stadium ข้างบนที่เขาให้โชว์นะมันเป็นการทัวร์จากบนลงล่างนะครับ นี่คือบรรยากาศ 47,000 กว่าที่นั่งครับที่สนาม Psg สเตเดียมครับ สนามที่เกิดมาไม่กี่สิบปีนะ 1970 ฮะแล้วก็มีความต้องการที่จะให้ทีมกีฬานี้เป็นทีมกีฬาตัวแทนของปารีสครับ แล้วก็สร้างความยิ่งใหญ่มาเรื่อยๆแต่ความยิ่งใหญ่จุด ดังที่สุดเนี่ยก็คือการเข้ามาของกลุ่มกาตาร์นะกาตาร์สปอร์ตอินเวสเมนต์ครับที่กลุ่มกาตาร์เข้ามาโดยนาเซอร์อังเกไลฟี่เนี่ยเขาเข้ามาแบบลงทุนโคตรเยอะ คือเข้ามาตั้งแต่ยุคสมัยแบบสลาตัน คาวานี่ ดาวิดหลุยส์ที่ต้องพูดถึงเพราะว่ารู้ไหมเพราะว่าเขาเป็นกองหลังคนแรกที่ทำลายสถิติโลก50 ล้านปอนด์นะฮะ แล้วก็ เมสซี่เนย์มาร์เนี่ย เอ็มบัปเป้เนี่ยเป็นยุคหลังยุคตอนนี้นะยุคตอนนี้ที่แบบยิ่งใหญ่มากๆโดยเฉพาะเนย์ม่าร์เนี่ย222 ล้านยูโรเนี่ยคือผมไม่คิดว่าจะอีก10 ปีอาจจะไม่มีใครมาทำลายสถิติค่าตัวนี้นะฮะต่อให้เงินเฟ้อขึ้นมาอีกเนี่ย เอ็มบัปเป้ก็180 ปอนด์นะฮะฉะนั้นความยิ่งใหญ่ของปารีสเนี่ยมาแล้วแหละเพียงแต่ว่าตอนนี้ความยิ่งใหญ่ของเขายังอยู่แค่ในประเทศใช่ไหมเขาต้องการออกนอกประเทศไปคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับตอนนี้ แล้วผมว่าอีกไม่เกิน10 ปีคิดว่าน่าจะมีติดหนึ่งสมัยเพราะว่าคือคุณต้องรู้ว่าทีม ของยุโรปมันทีมใหญ่เยอะนะ แล้ว คิดดูดิการเป็นหนึ่งเดียวในยุโรปเนี่ยมันก็ค่อนข้างยากนะ ก้างใหญ่ๆเนี่ยเยอะมากบาร์เซโลนาเรอัลมาดริดทางฝั่งอังกฤษก็ไม่ใช่ย่อยฝั่งเยอรมันอีกนะฮะ ครับตอนนี้ยิ่งใหญ่ในประเทศแล้วครับแล้วก็เขาต้องการที่จะไป ยิ่งใหญ่ในเวทียุโรปนะครับ แล้วก็วันนี้ใส่เสื้อนี้ฮะเนี่ยปารีสมานะฮะไหนๆก็มา เมืองนี้เมืองที่ เต็มไปด้วยศิลปะเมืองที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ที่ผมชอบนะฮะชอบมากๆก็ไหนๆก็มีเวลาก็เลยมาทัวร์ที่สโมสรแห่งนี้ครับปารีส แซงต์-แชร์กแม็งครับเดี๋ยวไปดูโซนอื่นกันต่อ ก่อนที่จะลงฮะเก็บบรรยากาศ ไปอีกฮะ วันนี้ปารีสมีแดดนะฮะตอนนี้ผมไปอาร์เซนอลเนี่ยไม่มีแดดนะครับก็ใช้เครื่องไฟฉายแสงให้อุณหภูมิกับดินแล้วก็หญ้านะครับแต่วันนี้ปารีสมีแดดครับไม่ต้องใช้อะไรเลยใช้แดดพลังงานแสงอาทิตย์แสงอาทิตย์เนี่ยมีทั้งแสงความสว่างและมีทั้งพลังงานด้วยของหญ้าดีมากๆครับ คนข้างล่างครับ วันนี้ประชากรที่มาสเตเดียมค่อนข้างเยอะฮะ ค่อนข้างเยอะฮะค่อนข้างเยอะ บริเวณชั้น2ฮะ น่าเป็นเกี่ยวกับ บางอย่างของ สนามฮะให้ดูนี่โลโก้ที่คนถ่ายรูปเยอะมาก นี่คือห้องกอริลล่าฮะ น่าเป็นเกี่ยวกับห้องพักเบรกนะ ที่นะฮะมากินกาแฟกัน ครับมานั่งคุยกันนะฮะห้องนี้ ก็เดี๋ยวไปดูห้องอื่นนี่ฮะ อันนี้ก็จะเป็นอีกชื่อหนึ่งกอนกาตา National Bank ฮะอาจจะเป็นเกี่ยวกับพวก แขกรับเชิญพิเศษที่จะนั่งห้องพวกนี้ฮะแขกรับเชิญพิเศษฮะ นี่เป็นห้องส่วนตัวครับผม นี่ฮะห้องส่วนตัวของประธานเป้ฮะ คิริยานเอ็มบัปเป้ห้องส่วนตัว โอ้ ใครๆก็รู้นะฮะประธานเป้เนี่ยยิ่งใหญ่แค่ไหนในสโมสรนี้ฮะ ไม่งั้นเขาไม่ได้ฉายาประธานเป้หรอกครับผม เราวนลงมาข้างล่างฮะตรงนี้ก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งฮะ ไปฮะไปดูสนามกันฮะ ทางลงสนามมาแต่ว่าอาจจะผ่านห้องนักเตะก่อนนะ เนี่ยเขาพาวนไปห้องไปห้องนักเตะก่อนฮะห้องนักเตะก่อน ห้องนักเตะก่อน นี่เป็นส่วนของรายการสปอนเซอร์ฮะ แล้วก็จุดที่สัมภาษณ์ฮะ ผนังที่เขาใช้นะครับในการสัมภาษณ์ต่างๆก็จะเป็นแนวนี้สปอนเซอร์ทุกอย่างของสโมสรฮะ รู้สึกเนี่ยว่า เอา ทีมกีฬาของเมืองปารีสครับผมก็ต้องมีป้ายปารีสที่ยิ่งใหญ่ฮะ พอแล้ว เราถึง การซึมซับบรรยากาศสโมสรฮะ คือเป็นจุดที่ เรียกว่า ให้ดูวิดีโอเก่าๆนะประวัติศาสตร์ของสโมสรแล้วก็เป็นตัว จุดที่แถลงข่าวครับเวลาสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยแบบ เนี่ยฮะ จะเตรียมตัวซื้อคนซื้อใครอะไรอย่างเงี้ยครับนั่งนี่ฮะนี่เป็นห้องที่เขาแถลงข่าวแล้วก็นักข่าวอยู่นี่ฮะ ฮะเพราะว่าเราฟังภาษาฝรั่งเศสไม่ออกฮะแล้วก็ซึมซับนิดหน่อยพอ ประวัติศาสตร์ความยิ่งใหญ่ของสโมสรฮะ แล้วก็เสื้อในยุคต่างๆของสโมสรฮะ ตัวผมเนี่ยจะทันประมาณนี้ฮะตัวผมจะทันประมาณนี้ เหมือนแบบเริ่มเห็นนะฮะเริ่มเห็นนี่เป็นสมัยใหม่แล้วตั้งแต่เป็นไฟเอมิเรตนี่เป็นสมัยใหม่นะฮะ นี่ฮะ สมัยใหม่แล้ว แล้วก็ สีประจำ ทีมที่ผมชอบคือสีน้ำเงินกับแดงเนี้ย ชอบมากๆฮะสีสวย นี่คือสมัยนึงนะที่สลาตันเคยนำทีมมาแต่ว่าผู้ชายนี่ผมชอบมากนะแต่ว่าผมลืมพูดถึงเขาได้ไงติโก้ซิลวาครับกองหลัง จอมแก่งชาวบราซิลครับก็เป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ครับ คนต่างๆทั้งทีมก็เขาเรียกว่ามีส่วนร่วมครับแต่ว่าเรียกว่าเอางี้ดีกว่าที่เรารู้จักกันนะดังๆก็มี อิบราฮิโมวิชติโก้ซิลวาวาลติเดวิดลุยอะไรเงี้ยที่เราเรียกว่าเราคุ้นหูกันเลยครับอะไรเงี้ย บรรยากาศห้อง Recovery ครับห้องกายภาพบำบัด ห้องนวดห้อง massage ต่างๆนี่เขาไม่ให้ผมเข้านะเป็นอย่างนี้ฮะไม่ให้ผมเข้าครับเป็นอย่างนี้ฮะ เป็นอย่างนี้ฮะมี2ด้าน มีทั้งหมดแค่6เตียงเองเหรอครับ6เตียง นี่ฮะพยายามชะเง้อไปให้มากที่สุดแล้วครับ เหมือนเดิมเลยห้องนี้จะวุ่นวายที่สุดครับนี่คือห้องแต่งตัวนักเตะครับผมวุ่นวายมาก นี่ฮะ เอ็มบัปเป้อยู่นู้นฮะเอ็มบัปเป้เมสซี่เนย์ม่าจะเรียงครับมาคินยอสเรียงเลยฮะ นี่ฮะเรียงนี่ฮะแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงนี่ฮะเรียงเลยฮะ สุดยอดครับนี่ ประชุมกันตรงนี้ครับผมดู <laughs> วุ่นวายมากตอนนี้วุ่นวายมากทุกคนแบบหลายภาษามาก แล้วก็ นี่คือมาดริดดิสต้าเก่าฮะเจซิโอ รามอสซึ่งย้ายมาอยู่ ที่นี่นะ ก็ผมเป็นแฟนมาดริดนะฮะแต่ก็ ไม่ได้รู้สึกว่าผมจะต้องรังเกียจใครนะทุกอย่างเกิดจากความรัก เมสซี่ผมก็ถ่ายได้ทุกอย่างเรียนรู้กันไปด้วยความรักอยู่ด้วยกันนะครับคือจอมปั่นเนี่ยจะเป็นพวกคีย์บอร์ดที่ชอบปั่นแต่ว่าผมไม่มีนะฮะถึงจะเป็นแฟนมาดริดชอบโดมากๆรักโดมากก็เมสซี่ก็ ทำไมครับก็เป็นนักเตะที่เก่งสุดยอดมากๆคนหนึ่งผมก็ชอบนะครับ เอ็มบัปเป้ครับเมสซี่เนย์มาร์ จวนเบเนตฮาคิมี่ คิมปัปเป้ ลามอส สามประสานของยุคปัจจุบันครับที่อันตรายมากๆฮะเอ็มบัปเป้เมสซี่เนย์มาร์ครับผมแล้วก็ค่าตัวโคตรแพงแค่2คนนี้นะเมสซี่ได้มาฟรีฮะ ผมอยู่บรรยากาศห้องแต่งตัวค่อนข้างนานนะเพราะว่าดูคนที่ชื่นชอบฟุตบอลเหมือนกันเนี่ยวงการฟุตบอลก็มันเลยมีความสุขไงเพราะว่าเห็นทุกๆคนชอบบอลเหมือนกันที่นี่ห้องนี้นี่อลังการมากๆห้องออกกำลังกายครับของนักกีฬาปารีส แซงต์-แชร์กแม็งฮะ นะครับห้องบรรยากาศห้องออกกำลังกายครับก็จะมีคำว่า respect นะครับมีคำพูดต่างๆ elegant อะไรอย่างเงี้ยฮะเพื่อปลุกใจนักเตะเวลา ออกกำลังกายนะ เตรียมตัวครับผมเตรียมตัวเข้าบรรยากาศการเข้าสนามครับผมเตรียมตัว กินหญ้าครับผมกินหญ้าขึ้นจมูกครับเพราะว่าเพิ่งตัดหญ้าครับ สนามแห่งนี้ครับมี นักเตะมูลค่าสูงที่สุดในโลก เข้ามาอยู่และเข้ามาเตะที่นี่ฮะ ดมกลิ่นหญ้าไปครับบรรยากาศสนาม ผ่อนคลายครับผ่อนคลายมากๆ นี่คือบรรยากาศประชาชนที่มาเที่ยวที่สนามของ Psg แห่งนี้ฮะ หมุน2รอบแล้วฮะเพราะว่าซึมซับบรรยากาศฮะ ผมเนี่ยเวลากลับมาดูวิดีโอตัวเองผมก็จะชอบครับผม นี่คืออีกมุมมองหนึ่งฮะที่เรามองเข้าไปทางอัฒจันทร์ฮะ มุมมองหนึ่ง น้ำเงินแดงขาวตัดกันนี่เข้ากันมากๆฮะ เข้ากันมากๆโอเคครับผมถ่ายวิดีโออยู่นานฮะนี่คือ <laughs> ซุ้มมานั่งสำรองของทาง Psg ที่จัดอยู่นะแล้วก็มี2ฝั่งฮะแล้วนี่ตรงประตูทางออกครับผมประตูทางออกเนี่ยเป็นไฮไลท์มากที่คนแบบออกมาถ่ายแล้วมันจะมีแสงฟุบออกมาครับผม สวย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 โอเคฮะหลังจากที่ผมเห็นเด็กนอนเนี่ยฮะแล้วเขาก็ถ่ายรูปกันฮะผมก็ถ่ายรูปไปแล้ว ผมก็อันนี้เป็นหญ้าเทียมนะ อันนี้เป็นหญ้าเทียมแต่ว่าผมคิดว่าเราไม่สามารถคลานไปถึงเนี่ยเขาว่ามีสตาฟอยู่ไม่สามารถคลานไปดูหญ้าจริงได้นะฮะนี่ฮะผมก็เลียนแบบเด็กนะฮะเพราะว่า <laughs> เด็กนอนได้ผมก็อยากถ่ายรูปแบบเด็กบ้างฮะ ฮึบ นี่ฮะ เป็นกิมมิค นี่เป็นจุดที่ผมอยู่นานที่สุดฮะ นี่เมืองนั่งสำรองครับที่นั่งแล้วก็ VIP พวกประธานสโมสรอยู่ห้องกระจกพวกนั้นฮะ ห้องกระจก อิ่มมากอิ่มมาก อิ่มมากฮะนี่คือสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในฝรั่งเศส ได้มาเยือนได้มาเยือนดีใจดีใจมากๆ เหมือนเดิมครับสไตล์ผมคือหายใจลึก
เนี่ยครับผมก็จะพยายามถ่ายบรรยากาศเก็บไว้ทุกๆมุมนะทุกๆมุมที่ ได้ไปถึงแล้วก็เห็นในมุมมองที่แตกต่างก็จะเก็บไว้ตลอดฮะ
ไม่เอาพื้นมันสกปรก
หลังจากที่ทัวร์สโมสรฮะบางคนก็หิวนะ มีมุมนั่งกินคาเฟ่ครับผมสวยงาม สวยงามมากๆ โอเคครับหิวครับผม เราก็จะ เดินผ่านห้อง VIP ต่อฮะหลังจากที่เราผ่านตรงโซนร้านอาหารนะ ผ่านห้อง VIP ต่างๆที่เป็นชื่อของสปอนเซอร์นะครับห้องกระจกก็จะเป็นห้องพวกประธานแขกพิเศษอะไรพวกนี้ฮะ บรรยากาศห้องรับรองเล้าพิเศษครับ ของภายในสนาม หรูดูดีมีระดับแน่นอนฮะสโมสรรวยมาก ส่วนสุดท้ายฮะนี่คือ เกียรติประวัติของสโมสรฮะที่ยิ่งใหญ่สุดในฝรั่งเศส เนี่ย
ถ้วยในประเทศฝรั่งเศสเนี่ยเรียกว่าปารีส แซงต์-แชร์กแม็งคว้าแชมป์ได้หมดแล้วครับก็เหลือแต่เพียงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยที่ยังไม่ได้ครับถ้าเกิดว่าได้ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทวีประดับยุโรปแล้วเนี่ย ก็จะมีสิทธิ์ไปคว้าถ้วยระดับสโมสรโลกครับก็คือตัวแทนของทวีปยุโรปนะก็เป็นกำลังใจให้สโมสรปารีส แซงต์-แชร์กแม็งครับ
จำตอนที่ผมถ่ายรูปด้านหน้าได้ไหมที่เป็นพื้นเขียวอะแล้วก็จะมาซื้อรูปตรงนี้นะฮะแต่ว่าเราไม่ได้ซื้อนะก็ไม่เป็นไรฮะ เมื่อกี้แอบไปดูมาครับ1รูป20 ปอนด์ฮะ แพงเอาเรื่องอยู่ฮะ ไม่เป็นไรฮะนี่คือบรรยากาศที่เราได้ซึมซับแล้ว ออกมาสู่ด้านหน้าฮะ โอเคเพื่อนๆจำผมได้ไหมที่ผมบอกว่าไม่เกิน10 ปีนะสโมสรนี้วางรากฐานไว้อย่างแข็งแรงนะฮะ อย่างน้อยเนี่ยไม่เกิน10 ปีจะได้แชมเปี้ยนลีก1สมัยครับอย่างแน่นอนหรือเปล่าผมคิดว่าค่อนข้างแน่นอนนะฮะ เพราะว่าดูการวางรากฐานทีมทุนมหาศาลนะฮะ สนามซ้อมสนามจริงสปอนเซอร์ทุกอย่างความยิ่งใหญ่อะ8 ทีม 4 ทีมมันมีแน่ๆอยู่แล้วอยู่ที่จะถึงรอบชิงหรือเปล่าแล้วก็ชนะได้หรือเปล่านะฮะ ผมขอเป็นกำลังใจให้หนึ่งสโมสรที่เป็น ตาสัญลักษณ์ของกรุงปารีสครับนี่คือปารีส แซงต์-แชร์กแม็งครับผมเอ็มบัปเป้เนย์ม่าร์เมสซี่ รามอสดอนนารุมม่า โรเนโตซานเชสทุกคนที่อยู่ในทีม นะครับทุกคนที่อยู่ในทีม ขอให้โชคดีครับผมเราจะเจอกันใหม่ปารีส แซงต์-แชร์กแม็งครับ